เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วอ่ะสวัสดีพี่น้องก่อนสวัสดีครับ
เอาให้เว่าก่อนเลยไปสปอร์ตต้นเลยบอกแค่ว่า
มื้อแรง4 โมงแรงจังฟอนไงอันนี้ฟอนหน่อยซะก่อนนะครับ
อันนี้ฟันน้อยฟันได้กับฟันที่บ่
ติดไม้ซะก่อน
อ๋อบ่ฟันไปมันติดไหมบ่ได้
สรุปว่ามื้อนี้ก็เมื่อยทั้ง3คนนะครับ
เมื่อย 3 คนนะครับ
เอาเปรียบมูได้กับบ่ทันติดไหมเลย
ข้อกันมื้อนี้นะครับวันที่เท่าไหร่พ่อใหญ่ตั้ม
ครับ วันที่16ว่ะครับ วัน
16 วันนี้ยุงไม่กัดนะครับ
ทำไมครับ
เพราะอะไร
16 กยไงครับ
โอ้
<laughs> กย
บ่มีดอก 16กยมีแต่15กยเหรอ
มีแต่กย 15
กย 15ใช่ดอกไง
16 กยไง
อันนี้ตื่มมาอีก1 วัน
ตื่มมาอีก
โอ้ตื้อไม่อีกอันหนึ่งกันปะ หลายคนก็บอกว่า
วัน ครับ
เดือนนี้มันเดือนกยยุ่งบ่กัด
มือนี่ มือขึ้นฝันไหม
ฝันมากเลยอย่าว่าฝันเถอะมันยังเป็นมือสำคัญอยู่
ค่อยฝั นว่าค่อยได้วิ่งไหม
ครับ
วิ่งไหมคนเฮาผู้ชายเนี่ยมันผู้ชายน้ำหาดวะ
ฮะ
ข่อยก็มีสองขาสินี่วิ่งเนี่ยมันก็สอง <laughs> วิ่งแต่ว่าก็เป็นสัตว์สี่เท่าถึงว่าควายนี่วิ่งนี่แลนซี่ว่าซั่นว่า
ครับ
แต่ว่าพี่ศรีเราส่งรูปมาให้ข่อยไหมโอ้ยจะเป็นรูปอีหยังวะ
เออ
ทั้งบนทั้งล่างแต่สุดท้ายสุดเลยเราแทงเจ็ดว่าซั่นว่า
นะมื้อนี้ก็วันหวยคอดนะครับพี่น้องเด้อเอาพ่อสมมาพาควรนะครับอย่าสิไปซุกย่ำเมาเสาย่ำสร้างเนี่ยย่ำมือเสา
เอา ครับ ครับผม
แมน
นี่หาวดองๆนะครับ
อ่า
เช้าไปถึงเที่ยงนี่หาวครับแต่ว่าบ่ายไปฮอด4
ครับ
โมงแรกนี่
<laughs> หน่อย
นางข้อตกแต่แสะ
ยามมื้อเช้าจ้าถอร้อง
<laughs> อ่า
ต้องมีสักวันต้องมีสักวันเด้อเป็นลอยแท้งเนี่ย
อ่า ครับ
พอเจ้าซื้อหวยบ่ข่อยบ่ซื้อแต่แบบ
เออ
ตกแรงว่าแม่ปีอักหลากกินได้กูจะมีเงินจ่ายเซ็นเข้าไปบัดนี้โอ้ตายบัดนี้ก็เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า
เออ
ลาโนลาบ้านเก่าหนีหนีพร้อมมาตัว
นี่ เส้นเลขไว้
ครับ
ครับบ่แม่นเฉพาะมื้อหวยออกเด้ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพระนำ
วันพระ
วันพระด้วย
พระต้องเมา
ครับ บ่คือวันพระพาหาเมา
<laughs> พระไม่ต้องเมา
ครับผม
พระไม่ต้องเมาว่าพรุ่งนี้พระนี่สิรอรับบิณฑบาตอย่างหลายว่าคนสิถือเลขหลาย
ครับ
แม
อืม่
มันเนี่ยรางวัลที่4ที่5ที่ 6รางวัลที่2ให้เป็นของคุณผู้ฟัง
ครับ ฮะ
ครับ
แต่รางวัลที่1นี่เป็นของพวกเรา3คน
ครับ
<laughs> จักสิแย่งกันจังได
แจ็คพอตข่อยขอแจ็คพอตซะ
เอาละ ครับแจ็คพอต
แม่นบ่
แจ็คพอตงวดสิมานี่งวดนี้ละ
โอเค
ข่อยไปจดลักแล้ว
ครับ
ข่อยไปเห็นพ่อใหญ่เถาะซื้อลอตเตอรี่
เลขใดครับ
ข่อยบ่บอกข่อยจดไว้แล้วข่อยเลยย่างไปว่า
ฮะ
ไปขอแบ่งเขาเครื่องเดียวไหม สี่เครื่องนึงไหม อีหลีแล้วเขาซื้อมันจะมีคู่หนึ่งไหม
ครับ
ครับ
คู่หนึ่งสองคู่สามคู่ข่อยเห็นพ่อใหญ่เถาะเราสี่อหยัง เราเห็นอหยังมันเราบ่มีเงินเราสี่เครื่องนึงเลย
เอาเครื่องนึงก็ว่า
ข่อยก็เลย ไปจดเลขกันที่เราสี่ไว้เครื่องนึงแต่ข่อยก็บ่ซื้อข่อยก็บ่มีเงินคือกันมันเถอะ
ครับ
อืม
คือหาแต่เราออกแล้วหาแต่เราเลขออกแล้วข่อยก็ได้เขียนไป6ตัวเลยว่าเถอะเลขออกตัวนี้แล้วลาวจ้าถอดสลบเลยว่าข่อยว่า
อ่ะ ครับ
<laughs> เอากันว่าแต่งกันขึ้นมาคือสิฮู้ทั้ง6ตัว
ครับ
ที่ใดได้ไปลักเบิ่งแล้วนะเราซื้อตัวไหนท่านว่า
เรื่องเลข
รายการเสียงชนบทโอ้รายการลูกอีสาน
ครับ ลูกอีสาน
ลูกอีสาน
นะครับ
ครับ
บ่มีโครงการบ่มีนโยบายให้พี่น้องใบหวย
ครับ
ครับ
ให้พี่น้องทั้งบ้านนะครับเด้อแต่ว่าข่อยฝันดีฮ่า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 
ครับ ฮ่าฮ่าโอ้ยบัดนั้นว่าบ่ใบเนาะ
เออ
ฮ่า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 
ฮ่าฮ่าฮ่าบ่
ครับ
ทั้ง
ฝันว่าได้หัวเราะเบิดขึ้น
ครับ
หัวเราะแสดงว่าเจ้าสิมีโศกตัวสั่น
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่าอุ้ยมันคือสิเบิ่นเนาะ3ตัวแต่บุ รับรองว่าข่อยบ่ได้เบิ่งดอกรถท่านประยุทธ์เราขี่หมายเลขรถอีหยัง
เออครับ
ครับ
อีหลีแล้วว่าสิเมื่อบ้านวันศุกร์นี่สิเมื่อบ้านไปยามพ่อเฒ่า
อืม
ครับ
ก็เลยว่า ว่าสิซุ่มแล้วสิว่าปาก
เออ
ไปหาซื้อยารีแพ้สิเอาไปฝากเมียจะได้แล้วเนี่ย
อุ้ยทางสารคามหลายป่ะครับ
มันบ่มีดอกย้อนข่อยหาอยู่บัดนี้ข่อยเก็บมาบัดนี้มาให้แม่บ้านมึงแม่หยังมันเป็นหญ้าแหวหมูแม่เขา
หาอยู่ ครับ
ครับผม
ตัวข่อยแม่ ข่อยนึกว่าเป็นหญ้ารีแพ้ข่อยสิใส่กล่องไปฝากนี่ที่รักพี่บ่มาฝากว่าเนี่ยบัดนี้แล้วมันเป็นหญ้าแหวหมูมันบ่เป็นหญ้ารีแพ้
อ่า มันคือกันป่ะครับหรือยังไง
วิข่อยบ่เคยเห็นจักเที่ยหรอกหญ้ารีแพ้เกิดจากท้องพ่อท้องแม่ก็ยินแต่ในโทรทัศน์เนาะ
ครับผม
ครับ นะก็ลองเบิ่งกันนะฮะ
เป็นซั่นบ่
ท่านผู้ชมครับก็ติดตามรายการคือเก่าครับทักทายเขามาได้4642123นะครับแล้วก็สินค้าของฟ้าวันใหม่ครับนี่พี่จ้าเทาะย่างไปเอามาโดยตัวเองนะครับ
ครับ
ภูมิใจเสนอครับ
ครับ
นะครับ
02 308 0555
ศูนย์
055
นี่นะครับก็มีทั้งกาแฟ
ครับผม
บ่มีดอกกาฟอกบ่มีเจ้าจะหาบ่ได้ต่อ
กาแฟบูสกาย
<laughs>
เออ
นะครับ
กาแฟสบู่ที่พี่เทาะว่าไปหมู่ว่านนี่นาเกลี้ยงนาใสนะครับแล้วก็
ครับ ครับ ข้าวสังยศ
ข้าวสังหยด
ครับผมข้าวสังยศทบูเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่า
นะครับ
ผัวถูให้เมียนี่จะหอมมากเมียถูให้ผัวนี่ก็จะรักกันมากถ้าถูให้กันสองคนในห้องน้ำยิ่งรักกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะครับ
ครับผม
โอ้เราเป็นคนหักลูกหักเมีย
นาซื้อไปใส่นะครับสบู่บูสกายนะครับถูให้กันนี่รักกันมากเลยนะครับ
ครับ
เราเอาชีวิตจริงแล้วบ่บอกพอเจ้าต่อเป็นคนหักลูก
สร้างความสัมพันธ์ใกล้ชิดในครอบครัว
ใช
หักเมียต่อ
่
ครับ
แต่ว่าก่อนเจ้าต่อเตียดข่อยละเฮ็ดก่อน
<laughs>
อ่ะมื้อนี้มาเบิ่งข่าวเบิ่งข่าว
ครับ
ครับ
นะครับมีข่าวเข้ามากมายเพิ่นบอกว่านายกยิ้มแย้มเข้าทำเนียบเป็นครั้งแรก
ครับ
นะครับเข้าครั้งแรกก็ต้องมีครั้งสองครั้ง
อืม
ครับ
สามครั้งสี่ต่อไป
ครับ
ขอเวลาอีกไม่นาน
แต่
ประเทศไทยจะกลับมาเหมือนเดิม
นี่
เย้
ขอความสุขคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชน
ไม่เกิน 4 ปี
ครับ
ไม่เกิน4 ปีแน่นอน
ครับผม
อืม
นายกเพิ่นว่าจังซี่ครับเข้าไปเบิ่งรูปท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมๆกันท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับและก็หัวหน้าคสช.เพิ่นได้เดินทางเข้าไปปฏิบัติหน้าที่อยู่ตึกไทยคู่ฟ้าอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลอย่างเป็นทางการเป็นมือแรกเด้พญ
ครับ
ครับ
ต่ำ
ครับ
ซึ่งท่านนายกเนี่ยเพิ่นได้ใส่เสื้อสูทสีเทาหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับเดินทางด้วยรถเบนซ์หมายเลขทะเบียน
นั่น
นานข่อยว่าแล้วมันหนีมาพ้นอีกแล้วหมายเลข
งาน
เออนั่นนั่นนั่นนะ
ทะเบียน นะครับส ศาลาททหาร
ฮะ
1251 นะครับซึ่งเป็นรถยนต์ประจำตำแหน่งท่านผบ.ทบ.โดยมีท่านพลเอกวิลาศอรุณศรีนะครับว่าที่เลขาธิการนายกรัฐมนตรีและก็นางสาวเรนูตังคะจิวรางกูลนะครับรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายบริหารให้การต้อนรับ
ครับ อ่า
ครับ
ครับ
แล้วบัดนี้ท่านนายกยังได้เว้าได้กล่าวขอบคุณผู้ที่บริหารนะครับที่มาให้การต้อนรับพร้อมด้วยขอความร่วมมือให้ทุกคนช่วยกันทำงานด้วยมีเจตนาที่ดีเพื่อลดปัญหาความขัดแย้งเพื่อทำให้บ้านเมืองเดินหน้าก้าวหน้าต่อไปนะครับและผมเองก็จะตั้งใจทำงานในฐานะหน้าที่นายกรัฐมนตรีทำให้ดีที่สุด ขณะที่นะครับการรักษาความปลอดภัยในขบวนนั้นนะครับก็มีรถสารวัตรทหารคือสหนั่น
ครับ
นะครับนำขบวน3คันมีมอเตอร์ไซค์ มีมอเตอร์ไซค์ประกบพร้อมเพื่อเอื้อนว่ามอเตอร์ไซค์มดดำนะครับประกบข้างอีก1คันแล้วก็มีรถเบนซ์รักษาความปลอดภัยปิดขบวนอีก1คันและก็รถของทีมรักษาความปลอดภัยอีก3คันนะครับรวมมีรถทั้งหมด9คัน
อืม
แต่ว่าข่อยบ่ได้ใบหวย9669คือ
ครับ
บ่ได้
ลุงศรีบอกได้ลุงศรีแล้วบอกว่าเขาชอบ69 96มาแต่ว่าก็ว่าไปเนาะแล้วแต่ผู้มักก็ว่า
เออ
ครับผมครับบ่ได้ใบหวยแต่ว่าช้ำเรื่องไปเห็น2515แม่นบ่ครับ 2515นะครับเอาบ่เสื้อก็อย่าลบหลู่
เออ เออ
เจ้าฮู้บ่ว่า
ครับพี่น้องพูดลางไว้นำ
คุณสันติสุขว่าแต่รายการเฮามาเราเตรียมกระดาษจดไว้เลย เราบ่ถามข่อยดอกเราบ่ถามข่อยแต่ว่ายามฮอดเจอรายการสันติสุขนั่งอยู่หน้าจอเลย
เออ ครับ
ครับ
จดได้จดปั๊บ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 จดจดเลยจดเอาเพิ่นเสียงปั๊บแป๊บเลยโอ้ยไฟหูน้ำตกแรงมากเฮียฝดไปหยังลามัน
จดเลข
ติดหนีหวยไอ้
เออ
บ่เสื้อก็อย่าลบหลู่นะครับไม่ได้ล็อกแน่นอนนะครับอี
แม่น
ครับ
หยังก็เกิดได้ครับ
ครับ
แล้วแต่มันสิคลอดตัวใดต่อพี่น้องบ่ได้พาไปหาหมอคือเมียคลอดลูกดอก
แม่น แม่น
คลอดมาเลยนะครับ4 โมงเย็นนะ
อ่า
ครับผม
ครับผม4 โมงนะครับตั้งใจฟังนะครับอ้าวมาเบิ่งทางด้านนี้จักหน่อยการบ้านการเมืองเนาะพ่อใหญ่ตามเนาะ
น่ะ
ครับผม
ครับ
ครับจังสิไปเบิ่งข่าวทั่วไปพี่น้องครับเคาะว่าซั่นว่าเคาะหยังบาดนี่ คันผมบ่บอกพี่น้องก็บ่ฮู้จักครับ
อุ้ยสิหูเด้อเนาะแต่เจ้าบ่บอกเนาะ
เคาะซื้อสปชกับด้านการเมืองกับด้านสังคมนี่เอาไว้ก่อนนะครับอันนี้ด้านหยังด่าบาดนี้ที่เพิ่นเคาะไว้นี่
ครับ จักแล้ว
ครับเดี๋ยวข่อยสิบอกสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อคณะกรรมการสรรหาสมาชิกโอ้ยมาสิกครับ
โอ้มาสิกแน่สิกแน่แต่ว่าสมาชิกแต่ว่าสมาชิกไงสมาชิกเลยไหม
ครับสมาชิกนะครับ สภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช11ด้านนี่แหละครับพี่น้องยกเว้นด้านการเมืองครับมีการประชุมกัน เป็นนัดที่2ที่กองพันทหารราบที่4กรมทหารราบที่1รักษาพระองค์บ่
ครับมหาดเล็กรักษาพระองค์
มหาดเล็กรักษาพระองค์นะครับรอ1,400รออนะครับ
ครับ
โดยในมือนี้ครับเป็นการพิจารณาไล่ซื้อ ซึ่งคณะกรรมการสรรหาแต่ละด้านนำไล่ซื้อที่เลือกมาถกเถียงกันนะครับ
อืม
เถียงกันจนตาดอนตาดำละมือนี้ว่าผู้ใดเหมาะสมบ่เหมาะสมนะครับถ้าฟังเอาว่าผู้ใดสิได้โดยภายหลังการประชุมนะครับพลเอกนพดลบ่แม่นดวงพรนะครับอินทปัญญานะครับ
ครับ
ครับ
นพดลดวงพรมาบ่
บ่เราบ่มา
มานะครับ
เราไปเล่นหนังน้ำไปย้องแล้ว
<laughs> ครับ
ปัญญาเรนู2
สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช ในฐานะประธานคณะกรรมการสรรหาสปชด้านสื่อมวลชนเพิ่นก็เปิดเผยจังสี่ครับพ่อใหญ่ต่ำพ่อใหญ่พงษ์
ครับ
เปิดเผยว่าด้านสื่อมวลชนนี่ได้เคาะไล่สื่อผู้เหมาะสมมาแล้วนะครับสปชแล้ว50คนนะครับเสียดายพ่อใหญ่จ่าพงษ์เป็นคนที่51ครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ ข่อยไปบ่ทันมือนั่นข่อยตกรถย้อนบ่มีเงินค่ารถว่าสิเอาเขาไปขายอยู่
ไปบ่ทัน <laughs> แล้วก็คงสิมีการประชุมอีกว่าซั่นเด้อแต่บ่ขอเปิดเผยไล่สื่อบ่ขอเปิดเผยบอกมาเห็นหยังบัดนี้ โอ้
<laughs>
งงเป็นความลับว่าซั่น
ครับผม
อา
บ่ขอเปิดบ่ขอเปิดว่าซั่นเก็บเป็นความลับไปก่อนทั้งนี้ยืนยันว่าซั่นบ่มีบล็อกว่าซั่นบ่มีบล็อกโหวตว่าซั่นบ่
ครับ
อืม
มีหัวกับไผว่าซั่นบ่มีล็อกโควตาแล้วก็บ่ต้องมาหัวกับตนว่าซั่นตนบ่ได้กับหัวกับไผแน่นอนว่าซั่นเพราะ
ครับ ครับ ครับ
อืม
กรรมการสรรหาทุกคนทำตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ครับ
เพิ่นก็ยึดหลักจริงใจโปร่งใสว่าซั่นเพิ่นว่า
โปร่งใส
บ่มีเคาะบ่มีล็อกบ่มี
ครับ
อย่ามา
บ่มีล็อกสเปคไปเลย
อย่ามาใต้โต๊ะทั้งโต๊ะทั้งเตียงคอยบ่เอานะครับ
เลือกคนที่เหมาะสมที่สุด
ใส่ มาใส่
<laughs> ก็สิใส่โคตร
มาเบิ่งทางด้านนายแพทย์นะครับนายแพทย์เจตนะครับ
เออ ครับ
ศิระธานนท์นะครับสนชในฐานะคณะกรรมการสรรหาสปชด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเพิ่นก็กล่าวว่าคณะกรรมการได้พิจารณาคัดเลือกผู้ถูกเสนอ
ครับ
ชื่อนะครับโอ้ยสิออกซื่ออยู่เรื่อยเลยข่อยก็ได้
ซื้อก็ซื้อรถ
โดยในหลักเกณฑ์ที่คำนึงถึงความหลากหลายของวิชาชีพภาครัฐภาควิชาการและเอกชนรวมทั้งคำนึงถึงกลุ่มเพศอายุที่กำหนดไว้ตามพระราชกฤษฎีกานะครับว่าด้วยการสรรหาสปช
<laughs> ครับผม
ซึ่งการประชุมครั้งนี้คณะกรรมการแต่ละคนก็ได้ลงคะแนนคัดเลือกผู้ที่มีความเหมาะสมนะครับ
ครับ
ดูที่ความเหมาะสมนะครับดูที่ความอย่าดูอาวุโส
อา
ครับผม
ดูที่ความเหมาะสมนะครับสีสูงต่ำดำขาวเหมาะสมก็เอาไปเลยนะครับจากนั้นก็ได้คะแนนมาเทียบเทียงเรียงลำดับ
ครับ
ได้แต่ละคนสูงลงมาหาต่ำนะครับ1 2 3 4 5ถึง50รายชื่อ
อืม
ครับ
ว่าซั่นเพิ่นว่าเด้แต่ก็ยังบ่เรียบร้อยว่าซั่นซึ่งประชุมอีกเที่ยหนึงในวันที่17มื้ออื่น
ครับ ครับ
จังสิเรียบร้อยว่าซั่นพ่อ
นี่แหละ
ครับ
ใหญ่ตั้ม
ครับก็ประชุมกันหลายเทื่อ
ผม
หลายเทื่อ
เพื่อจะได้คนที่เหมาะสมที่สุดนะครับ
ครับผม
มาเข้ามาบริ
คัดเลือกแล้ว50 คนนี่ถ้าเกิดว่ามาเบิ่งเดี๋ยวบาดขาดคุณสมบัติเดี๋ยวบาดเนี่ย
ครับ
ครับผม
อืม
เพิ่นสิคัดเพิ่มเติมบ่
แม่นครับ
ระดับที่51 12มาแทนซุมนี้บ่
ครับ
แล้วครับ50คนเนี่ยบ่ท่านได้เอามาคัดกรองคุณสมบัติเนี่ย
อืม
อ่า
ครับ
สิตรวจสอบอีกที่หนึ่งอยู่รายละเอียด
ครับ
ครับผม
โอ้หลายหลายสั้นครับเพราะว่า
ครับผม
หลายสั้น
หลังจากที่คณะกรรมการสรรหาเพิ่นสรรหาแล้วสั้นหนึ่งปุ๊บนี่ถ้าเสนอขึ้นไปคสช.เพิ่นก็ต้องคัดสรรอีกชั้น
ครับ
แมน
หนึ่งคือกัน
แน่นะครับ
ต้องพิจารณากลั่นกรองเอาคนที่เหมาะสมที่สุด
นะครับ ครับครับผม
ครับประวัติภูมิหลังนี่เคยเล่นไฮโลเคยไปรักลูกรักเมียไผบอนะ
นะครับ
เออฮะ
ครับ
อืม
จริงใจโปร่งใสเฮ็ดเวียกกับไทบ้านนี่
ครับ
ซื่อสัตย์บอ
อื
ครับ
นะครับถ้าไปรักลูกรักเมียผู้เราคนนั้นก็คือคนบ่ดี
ม ครับผม
แม่นครับ
คือเอา
อืมคือเจ้า คันว่าเจ้าจะหันมาทางข่อยไหม
เออ สมพอดอกพี่จาทั้งสองก็เลยบ่ได้กล้าตัดสินใจไปสมัคร
ว่าขาดคุณสมบัติ <laughs> คุณสมบัติบ่พร้อม
อ่า อ่ายังอยู่ในเรื่องของการบ้านการเมืองกันอยู่ <laughs> นะครับวันนี้เป็นเรื่อง
เนี่ยเอาขามาต่อข่อยยังไงโว้ไปซื้อไปเอาขามาต่อข่อยยังข่อยบ่เว้าดอก
อ้าวยังอยู่ในเรื่องการเมืองอยู่ครับเพราะว่า
ครับครับครับ
หลังจากที่ท่านนายกคนเคยบอกไว้ว่า ถึงแม้จะมีครม.แล้วคสช.ก็ต้องยังคงอยู่
อืม
บัดนี้เพิ่นย้ายหมองเฮ็ดงานนะครับ จากกอง
ง่ายมองปานกบ
ย้ายหมองเฮ็ดงานไปน้อยหนึงครับ
ครับ
มื้อวานนี่ครับพันเอกหญิงสิริจันทร์ง่าทองครับเพิ่นเป็น โฆษกของกองทัพบกนะครับและก็ทีมงานโฆษกคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เพิ่นก็บอกว่าคสช.ก็มีการหารือกันเบื้องต้นแล้วครับว่า หลังจากรัฐบาลได้แถลงนโยบายต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติแล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและก็หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ เพิ่นก็สิได้เข้าทำงานอยู่ทำเนียบรัฐบาลแล้วสิย้ายจากสำนักงานเลขาคสช.จากงานฝ่ายต่างๆรวมถึงสถานที่ประชุม ที่มีการทำการในกองบัญชาการกองทัพบก บกทบ ถนนราชดำเนิน ไปอยู่บ้านมะนั่งคศิลาครับย่านสะพานขาวทั้งนี้สิมีการลดจำนวนเจ้าหน้าที่ให้เหมาะสมกับงาน และก็สอดคล้องกับแนวทางของการลดบทบาทของคสช.ตามที่หัวหน้าคสช.ประกาศไว้ โดยต่อไปนี้ก็สิมีการประชุมสัปดาห์ละเทื่อครับ แต่ยังบ่ได้กำหนดว่าสิเป็นมื้อใดและก็คสช.สิมีการประชุมร่วมกับรัฐบาลเดือนละครั้ง เพื่อให้การทำงานสองส่วนสอดประสานกัน ส่วนที่บ่ใส่บ้านพิษณุโลกนั่นก็เพราะว่าคสช.บ่แม่นส่วนงานของรัฐบาล และขณะนี้บ้านพิษณุโลกก็อยู่ในระหว่างการปรับปรุงด้วย นี่ก็คือฝั่งของคสช.
อืม ครับ
ซึ่ง มันมีบ้านสองหลังครับสำคัญ ในการเมืองไทยนี่ก็คือบ้านหลังแรกก็คือบ้านพิษณุโลกที่เพิ่นบอกไว้เป็นบ้านพักรับรองของนายกรัฐมนตรี
ครับ
ครับผม
คนที่เคยไปอยู่ก็คือพลเอกเปรมติณสูลานนท์
เจ้าว่าบ้านพิษณุเจ้าว่าบ้านพิษณุโลกนี่อยู่ใกล้บ้านหยัง
ครับ
ใครอุตรดิตถ์
ใกล้อุตรดิตถ์ถูกต้อง
เออ
พระยาถอบอกถึงแล้ว
ครับ
อ่า
แล้วบัดนี้เป็นบ้านหลังที่ราคาถูกที่สุดเจ้าว่าบ้านนี่หยัง
ผม
จากครับ
บ้านซี่เสาตัวเนาะ
โอ้
มีเสาซี่ต้นกับราคาถูกตัวเนาะตอนนี้พวกเจ้าก็ตอบว่าได้ทีแล้วเนี่ย
เออ ฮะ
นะครับ
นักการเมืองที่จนที่สุดคือใคร
สุทัศน์เงินหมื่น
โอ้ย
มันน่าสิเป็นเงินแสน
ถูกต้อง พระเยซูตัดเงินหมื่นเป็นฮอด
ครับ
ครับ
รัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรี
ฮะ
ครับผม
มีเงินหมื่นเดียวแสดงว่าเราถูกกว่าหมู่
ครับผม
ครับ
นะครับ
พี่ลาตีเพิ่นบอกว่าสวัสดีค่ะน้องตั้มพี่จ่าเถาะพี่จ่าพงษ์ว่าซั่น
อืม ครับ ครับ
ครับผม
พี่ลาตีสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็มีป้าดำขอนแก่นอย่าบอกตะลุกไหลพ่อใหญ่พงษ์ว่าซั่นเพิ่นว่า
อ่า
<laughs> อย่ารีแพ้รีเพื่ออยู่ไสว่าซั่นเพิ่นว่าอย่าไปให้เมียว่าซั่นเพิ่นว่า
ฮะ
ข่อยกับว่าสิเมียบ้านนี่หลีแต่มันเป็นยาเหี่ยวหมู
แล้วก็ ครับพี่น้องชาวใต้บอกว่าคิดถึงป้าแพนเค้กนะ
เออ
ครับ
ครับป้า
ครับ
ผม
แพนเค้กอยู่ไสกับทั่วกิงกลางมหาจ่าพงษ์เด้อ
บ่แน่ป้าแพนเค้กอาจจะได้เลือกเป็นสปชก็ได้เออก็ต้องพิจารณากันดู
ครับ แมนปะ ครับผม
แล้วเจน้ำหวานไปไหนเจน้ำหวานน่ะ
ฮะ เออจีน้ำหวานอยู่ฝั่งธน
เหรอ
ครับผม
เออ
สู้เข้าไปอย่าได้ถอยอันนี้คือเจน้ำหวานนะครับเด้อพี่น้องก็จำได้นะครับมวลชนคอยเอาใจเจ้าอยู่
อย่าได้ เจ้าจะเป็นเห็ดเครื่องกันเนาะพ่อใหญ่ฮานี่ก็ได้
รวมพลังเราศัตรู
เดี๋ยวนางเมืองอยู่นั่นนี่
มีคนเดียวนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วทุกคนรู้จักหมดเออ
รู้จักหมด
ครับผม
ไม่มีใครจะไม่รู้จักพี่
ครับ
แต่ว่าทุกมือนี่นะครับบ้านเมือง
น้ำหวาน
อืม
ก็ถึงข้าวสงบแล้ว
ครับ
ครับ
เอาบ่มีสีบ่มีฟังบ่มีไฟคือเพิ่นบอกว่าพระเพิ่นบอกว่าเสียอย่าทำตัวเป็นแม่เหล็กเพราะว่าแม่เหล็กเนี่ยขั้วบวกกับขั้วลบไปใกล้กันมันดอนยางออกจากกันเนอะ
อ่า ครับ อืม อืม
ครับ
สีบ่มีเหลืองบ่มีแดงบ่มีฟ้าบ่มีน้ำเงิน
ครับ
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 ก็คือจังตะกี้เหลืองกับแดงเนี่ยทำไมว่าท่านว่าคนเสื้อแดงไม่ดูหนังต่างชาติเพราะให้เสียงโดยพันธมิตรว่าท่านว่านี่แหละมันทุกมือนี่เขาบอกว่าให้ทำตัวเป็นถ่านไฟฉาย
อืม อืม อ่า อืม
ไม่ว่าจะเป็นขั้วบวกขั้วลบก็สามารถอยู่ในก้อนเดียวกัน
ขั้วโลก
ครับ
ได้เพราะฉะนั้นสีแดงสีเขียวสีฟ้าสีน้ำเงินเป็นสีมะคา
อืม
ครับ
เป็นสามัคคีกันหมดแล้ว
ละลายเข้าหากันหมดแล้วนะ
ถูกต้อง
ครับ
ครับเป็นสีเดียวกันหมดแล้ว
นะครับและวันนี้เมื่อเบิงท่านนะครับ เดลินิวว่าท่านว่าบ่เป็นท่านเดลินิวเนี่ยหนังสือพิมพ์เดลินิวเดี๋ยวสิหาว่าท่านเดลินิวบ่แม่นเด้
ครับ
หนังสือพิมพ์เดลินิวนะครับเดี๋ยวเพิ่นสิฟ้องข่อยนะ
ครับ
ครับ
เพิ่นบอกว่านายพีรศักดิ์พอจิตนะครับรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติคนที่สองเพิ่นเว้าเกี่ยวกับกรณีที่ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อืม
พอบุญทำข่อยนี่ล่ะ
ครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับนายกรัฐมนตรีและก็หัวหน้าคสช.นะครับได้สั่งการให้คณะกรรมการตรวจสอบและก็ติดตามการใช้งบประมาณภาครัฐนะครับมาตรวจสอบกรณีการจัดซื้อจัดจ้างไมโครโฟนนะครับอยู่ในห้องประชุมของคณะรัฐมนตรีภายในทำเนียบรัฐบาลและก็ที่อาจจะมีราคาสูงเกินความเป็นจริงซึ่งว่าเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่สังคมจับตามองแต่ว่าเชื่อว่าการประชุมสนช.ในวันที่16นะครับคือมือนี้ละมือหวยออกนี่ละพ่อเยเถาะ
ครับ
16 กันยายนพุทธศักราช 2557 หรือ 18 กันยายนนี้ที่ประชุมสนช.นะครับอาจจะมีการยิบเรื่องนี้ขึ้นมาเว้าจาหารือในที่ประชุมสิจังใดก็ตามพ่อเยเถาะพ่อเยต่ำ
ครับ
ครับ
นะครับก็เชื่อว่าเรื่องนี้นะครับจะไม่มีผลกระทบต่อภาครัฐต่อความเชื่อมั่น นะครับที่มีต่อรัฐบาลยุคปัจจุบันก็คือรัฐบาลชุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับที่เป็นนายกรัฐมนตรีอยู่เดี๋ยวนี้แหละครับ
ครับ
เพราะว่าหากแยกแยะตามข้อเท็จจริงนะครับก็ต้องดูว่านะครับท่านนายกรัฐมนตรีเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยหรือไม่
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ซึ่งจากกรณีข้อเท็จจริงนายกรัฐมนตรีไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ประการใด
อืม
แต่ในฐานะเป็นผู้นำรัฐบาลก็ต้องรับผิดชอบด้วยการนะครับแต่งตั้งให้มีข้อต่อรอนะครับเร่งตรวจสอบดังนั้นทุกอย่างนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องของการชี้แจงข้อเท็จจริง
ครับ
หากตอบได้ทุกคำถามและก็มีการแสดงความบริสุทธิ์ใจ
อืม
ว่าไม่ทุจริตก็เชื่อว่าเรื่องนี้ก็คงจบ
ครับ
ไม่สายันสัญญาลองเพลงผมจะว่ามันตัวเท่าไหร่
อืม
<laughs>
เดือนเห็นเดือนเคลื่อนคล้อยลอยเลื่อน
ครับ
เหมือนคนรักข้าชื่อเดือนใส่เวลาอยู่3 เดือนอัดเพลงเดียวนี่
ครับ อืม
ไม่ตัวละจักล้านจะว่า
ย้อนไหม
ครับผม
เออ
เสียงดีย้อนไหมกันในผู้ลังคนน่ะ
ครับ
ครับ
ผู้ลังคนก็เสียงดีย้อนน้ำค้าง
อืม
อืม
ผู้ลังคนก็ไปเลี้ยเรียบน้ำค้างยังมาเศร้าสายัน
ครับ
ฮะ
เราบอกว่ากินกล้วยเนี่ยก็เสียงดีไปเบิ่งไม้ของอัดเป็นเสียงเด้อจ้าเถาะ
ฮะ
ครับ
ลังตัวนี่ตัวเท่าไหร่เนี่ย
เออ
250,000ไม่ร้อยแต่ละตัวเนี่ยเท่าไหร่400,000หมดเลย
ครับ
อืม
แต่ว่าอันนี้ไม่อันนี้แสนกว่าบาทต้น
ครับ
ที่เฮาเอาร้องเพลงอยู่ครับสวนลุ่มอยู่ลาดดำเนินที่ลุงหลวงตาลุงกำนันใส่นั่นแม่นบอกครับตัวหนึ่ง250,000นะครับไอ้ที่พูดทุกวันทุกวันนะครับ
ครับ อืม
ครับ
มาตรฐาน
เออเนี่ย
แต่ไม่ใช่ของเราหรอก
ครับ
เออ
เราเช่ามา
อืม
เราเช่ามา
เราถามเจ้าของเขาว่าตัวเราเท่าไหร่
อ่า
200,000 กว่า
250,000
ครับ
นะครับ
300,000 หนึ่งไส้ระดับประเทศนี่ความเห็นส่วนตัวของผมนะไม่เกี่ยวกับรัฐบาลนะฮะผมไม่ได้เข้าข้างพ่อประจำผมนะอันนี้ผมพูดในเรื่องความส่วนเห็นของผมนะใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับผม
เออ
วันนี้รายการเราเริ่มจะร้อนแรงขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับแต่ว่าประเด็นนี้เราก็ต้องพิจารณากันเบิ่งตามเนื้อข่าวนั่นแหละว่าข้อเท็จจริงนี่มันเป็นในเรื่องของฝ่ายนโยบายคือฝ่ายการเมืองหรือว่าฝ่ายข้าราชการประจำที่ตั้งงบประมาณขึ้นมานะ
ครับ ครับ ครับ
อืม
ครับต้องมีการตรวจสอบหรือว่าเป็นของผู้ใดเป็นคนเฮ็ด
ครับ ครับผม
ครับผมก็คือสิบ่
นะครับ เพิ่นก็แสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วครับว่าเดี๋ยวมีการตั้งคตรขึ้นมาตรวจสอบเรื่องนี้
ครับ แมน
ครับผมปกติแล้วล่ะผู้ลางคนก็ว่าราคา90,000นะครับมาแพงแท้แสนกว่า200,000ไปสินะครับเอาจริงเท็จจังใดเพิ่นก็สิมีคณะกรรมการตรวจสอบ
อ่า ครับ อืม อ่า
ครับ
ว่ากันไปตามนั่นล่ะพวกเขาก็อย่าเพิ่งเอามาเถียง
ครับ
เรื่องเล่าออกมาจากไหนเฮา
กัน
เออ
ก็สิเอาเรื่องนี้นะครับออกมานำเสนอให้
ครับ
ครับ
พี่น้องในสังคมได้รับรู้รับทราบต่อกันไปครับอ่ะจ้าเถาะมื้อนี้
ครับ
มาต่อขากันมาขัดขากันตั้งแต่เริ่มเรื่องไม่ขึ้นไปพี่มันก็เฮ็ดหยังบ่ได้
แม่น
เออ
แล้วเนาะ
ครับ
ฮะ
แม่นบ่ซั่น
อย่าเอาขี้หินแห่ไปใส่รองเท้าเกือบไหม
เออ
กันเอาขี้หินแห่ไปใส่เกือบพวกเจ้าย่างได้มันเพราะกันขัดเพราะย่างยากๆนี่เพราะฉะนั้นให้เขาเหตุงานซะก่อน
เออ ครับ ฮะ
ครับ
นะครับแล้วรัฐบาลท่านประยุทธ์นี่เริ่มเขาเหตุงานกับปล่อย
อืม
อย่า
ให้เพิ่นยึดเวียกซะก่อน
มื้อนี้เป็นทางการนะ
ครับ
แม่น
ครับ
อย่าฝ้าวมากวนน้ำให้มันคุณ
แม่น
มันสิสูน
ครับถ้าตีเพื่อก่อไม่เป็นไรหรอก
ฮะ
ดีก็ย่อเพื่อทำร้ายแต่ว่าถ้ามาขัดขากันมันก็ไปบ่ได้
ครับ
ครับผมพี่สมจิตบอกว่าลิงจักจากทั้งสามหนุ่มเลยรัก
นะครับเซินสละละ ครับ
ครับ
จริงๆว่าจะเพิ่นว่าพี่สีดอกเรานะครับบอกว่าให้กำลังใจนักสู้พันข้าวเหนียว
รักจริงๆ
ครับ
นะครับขอบคุณครับขอบคุณ
บอกเรื่องลิงจักจักลังเถื่อเด็กหน่อยทุกมือนี่เฮ็ด
พี่จานิมมาแล้ว
อืม
แต่ภาษาไทยเสียเบิดแน่
ลิงจักจัก
ฮะ
บอกตรงว่าซั่นว่า
<laughs> บองตรง
บอกตรง
มองตรง
ที่บอกตามตรงกับบ่บอกตามตรงลักจุงเบยว่าแต่ว่ากิ๊กกิ๊กจักแม่นหยังกิ๊กกิ๊ก
ฮะ มันอันนี้แต่ครับมันขึ้น
ครับผม
ข่อยแล้วไปค้นคว้ามาอีหลีแล้วเนี่ยเข้ามาจุงเบยเนี่ยหมายถึงจูงควายนะครับ
อยู่กับคีย์บอร์ด ฮะ
ครับจุงเบย
ลักจุงเบยเนี่ยหมายถึงห้วยคันพูดได้ว่าลักจุงเบยข่อยเครียดเด้แ
เออ
ครับ
เออ
สดงว่าจูงควายแสดงว่าเปรียบเพราะเป็นวัวเป็นควายเนี่ยลักจุงเบย
เออ
เออ
จุงเบยเนี่ยผมไปค้นนะ ในสารานุกรมเนี่ยไปกดบ้างแล้วแปลว่าจูงควายนะครับ
ครับ เออจูง
ครับจุงเบย
จุงเบยเนี่ยจูงควายนะ
ควาย เออ
ครับผม
นะครับ
เอาเส้นต่อสาระ
สับวัยรุ่นนะครับเอาไปอยุธยาดินแดนบ้านเก่าในจักดอยครับพ่อใหญ่ตั้มพ่อใหญ่พง
ฮะ
ครับ
ครับ
ไปยังบ้านเนี่ย
จักแล้ว
คันผมบ่บอกผมผู้จักนี่
บ่เหลียวเนาะ
นะครับผมต้องเว้านะครับพี่น้องครับผู้ว่าสันเพิ่นว่าเด้
ครับ
ครับ
อยุธยาสั่งทุกพื้นที่ริมแม่น้ำเฝ้าระวังใกล้ชิดว่าซั่นว่าจะไปเฝ้าระวังไว้ในย่างสิบ่ไปทำมาหากินอีหยังบ่เดี๋ยวนี้ ไปสั่งชาวบ้านเฝ้าระวังอิหยังกระดอกกระเดียแท้
ว่าไปว่าไป
ระวังโดนพิษว่าซั่นแคนมิลลี่นี่แหละคัน
เออ
เออ
ก็
แม็กกี้นี่แหละครับ
เออ
อา
นะครับ
คือบอกภาษาอังกฤษแต่น้องใครมาเนี่ย
ไม่ธรรมดานายอุดมศักดิ์หนูนาทองขาว
ขาวหนูนา
ขาวหนูนาไม่
ขาวหนูนานะครับ
เจ้าจะบอกกลับกันเป็นหัวเก่าแล้วต่อไป
ครับป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดหรือปภเนี่ยนะครับพระนครศรีอยุธยาเพิ่นก็เปิดเผยถึงสถานการณ์แม่น้ำในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาว่าจากสี่ครับพี่น้องจากการรายงานช่วงเช้าที่ผ่านมากับพ่อว่าเขื่อนเจ้าพระยามีการระบายน้ำลดลงส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำน้อยและแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งไหลผ่านในเขตอำเภอเสนานิคมและก็อำเภอผักไห่อำเภอพระนครศรีอยุธยาและบางบานสิมีระดับน้ำลดลง15เซนติเมตรถึง20เซนติเมตรแต่บางพื้นที่น้ำยังท่วมขังเช่นตำบลหัวเวียงครับบ้านกระทุ่มนะครับอำเภอเสนาและท่าดินแดงนะครับแต่อำเภอผักไห่นี่แหละพ่อใหญ่จ้า
ครับ อืม
ครับ
มีประชาชนใส่เรือสัญจรออกจากบ้านไปขึ้นรถบนถนนมาสันบนวาเด้นี่ครับไปถนนไปขึ้นรถเนื่องจากน้ำยังท่วมใต้ถุนบ้านแต่ก็มีแนวโน้มว่าสิลดลงอย่างต่อเนื่องอันนี้ผู้ว่าเพิ่นว่ามาจังไดก็ตามกับทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพิ่นก็ได้สั่งให้ทุกพื้นที่อยู่ริมแม่น้ำอยู่ริมแม่น้ำนี่เ
ครับ
ครับ
ฝ้าระวังหากเกิดพายุหรือฝนตกลงมาอีกว่าซั่นเพิ่นว่าอาจสิส่งผลให้บ้านเรือนพี่น้องอยู่ริมแม่น้ำนี่ได้รับผลกระทบว่าซั่นเพิ่นว่าแต่ว่าก็บ่ได้รับความเดือดร้อนดอกว่าซั่นผู้ว่าเพิ่นว่าเด้มันเป็น
ครับ
ครับ
ทุกปีที่ขี่เรือออกมา
ครับ
อ้าวมาว่าจังซั่นผู้ว่าหาเรื่องบ่นี่
บอ
บ่ได้เดือดร้อนจังไดครับขี่เรือออกมาแม่สิให้ย่างลุยน้ำบ่มาเว้าบ้าๆจังซั่นผู้ว่าแม่โอ้
อ่ะว่ากันไป
บ่แม่นความเดือดร้อนของชาวบ้านว่าซั่นที่นั่งเรือออกมาเนี่ยว่าซั่นเพิ่นว่ามาขึ้นนั่นล่ะคือความเดือดร้อนครับผู้ว่าครับ
ครับ เออ
ถ้าบ่เดือดร้อนก็ต้องน้ำบ่ต้องท่วม
ถึก
เออ
ย่างออกมาบ่ต้องเปลี่ยนแม่นบ่
ครับ
ลังเถื่อว่าลอยน้ำมาด้วยความสบายใจไม่เดือดร้อนเลยโอ้เพิ่นบอกว่าบ่น้ำมันบ่เดือดบ่ร้อนเพราะหยังมันเย็นนี่แหละน้ำ
อืม ครับ
เว้าอีกก็ถึกอีก
ครับ
แต่ว่ามันมีข้อสังเกตจังซี่ครับเพราะว่าเมื่อน้ำท่วมใหญ่ปี54เนี่ยครับ
ครับ
ครับผม
เขาตั้งข้อสังเกตครับว่าแต่ก่อนนี่คนไทยเราปลูกบ้านใต้ถุนสูงเพื่อรองรับเวลาหน้าน้ำหลาก
อืม
นานา
มานี่เขาก็สิ
ครับผม
มาก
ใช้เรือแทนแต่ว่าซุมื้อนี่เรา
ครับ
เขาเอิ้นหยังสมปูสมปุย
อ่า
ครับใส่บ้านต่ำ
ถึง บ้านต่ำถึง
ครับ
อ่า
สองชั้นสามชั้นมันก็เลยมีปัญหารวมถึงการตัดไม้ทำลายป่า
ถูก
แม่น เฮาทำลายธรรมชาติ
ครับ
ครับ
ในที่สุดธรรมชาติก็กลับมาทำลายตัวเฮาเห็
ถูกต้องครับ
บัดนี้
นบ่อีพอเราเคยโครงการพระราชดำริหรือพระราชดำรัสของอีพอดำริก็คือคิดดำรัสก็คือเว้าคือตัดคือสั่งสอน
กลุ่มในทุนคือกันเด้ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
อืม
แต่ว่าลูกเต้าบางคนบ่เชื่อนะไปตัด
อืม
ครับ
ไม้ทำลายป่าฆ่าฮอดสร้างว่าจังซี่เป็น
เพิ่นบอกว่า
อืม
ตาในดีเด้
เพิ่นว่าจังซี่เด้หน่อยก็เชื่อโบราณบานบุรีอยู่ซั่นเพิ่นว่า
อ่า
เออ
เออมึงอย่าเชื่อโบราณว่าซั่นดอกเออเชื่อ
อ่า
อืม
ผู้เฒ่านี่เอ้ยผู้เฒ่าผู้เฒ่านี่ควรเชื่อเพราะว่าเพิ่นอาบน้ำร้อนมาก่อนเฮาเพิ่น
ครับ บ่ทันสมัยเพิ่นว่าไปจั่งซั้น
แม่น
รู้จักเพิ่นว่าอันใดบ่ดีก็คือบ่ดี
ครับ
อ่า
อืม
เชื่อโลด
เพราะว่าเพิ่นผ่านมีประสบการณ์ผ่านมาก่อนผู้ลางคนแม่นแล้วน้ำร้อนสมัยเจ้าภาษาน้ำเตาถ่านของข่อยมันน้ำเตาแก๊สมันโอ้ยข่อยอยากซับบักกอกมันได้เล็กน้อยซุมื้อนี้
ครับ ครับ เออ เออ ฟังไว้บ่เสียหายนะ
แม่น
อา
ครับระมัดระวังกันไปนี่ก็
ครับ
ครับ
คือทางอยุธยา หลังจากเบิ่งอยุธยามาแล้วทางนครศรีธรรมราชก็อ่วมอรไทยคือกัน
ครับ
ดิ่งลงใต้เลยบาดนี้
ครับ
ดิ่งลงใต้เลยครับ
เมื่อวานนี่พี่น้องชาวต่างว่าฝนตกหนักมาก
อืม
ฝนตกหนักมาก
ครับ
ครับนี่แหละครับน้ำท่วมอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชหลังฝนตกหนักชาวบ้านผวาดินโคลนถล่มมาสันวานี่ก็จากข่าวจากหนังสือพิมพ์เพิ่นบอกว่าหลังจากเกิดฝนตกต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับไอจาครับ
ครับ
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 ก็เฮ็ดให้หลายหมู่บ้าน
อา
ในตำบลกะเปียดอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชมีน้ำปริมาณสะสมหลายแล้วก็มีน้ำป่าไหลหลากลงมาจากเขาศูนย์ จนท่วมพื้นที่ของตำบลกะเปียดสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างครับโดยเฉพาะพืชสวนไร่นาสวนยางพารารวมถึงสัตว์เลี้ยงของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนหลายหลังคาเรือนครับโดยพบว่าปริมาณน้ำในคลองกะเปียดเนี่ยนะครับก็ยังคงมีระดับที่สูงอยู่แล้วก็บางจุดก็ยังมีน้ำล้นตลิ่งฝนตกลงมาบ่หลายนะครับแต่ว่าบ้านของนายมนูนราชธานีเพิ่นอายุ32ปีอยู่บ้านเลขที่237หมู่ที่5ตำบลกะเปียดอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชเพิ่นบอกว่า สัตว์เลี้ยงของเพิ่นนี่คือถูกน้ำซัดออกไปเกือบเบิดแต่ว่าก็ตามกลับมาได้บางส่วนที่เหลือก็ลอยไปน้ำ
ครับ อืม ครับผม แต่ว่าหน้านี่หน้าน้ำท่วมนี่สัตว์เลี้ยงนี่ควรระวังคือก็คือควาย
ฮะ ควาย
มันบ่มีหญ้ากินเด้
เออ
เออแม่น
นะครับน้ำท่วมนี่ควายนี่ครับ
แม่นครับ
เออ
ระวังโรคระบาดนะครับ
อันตราย
แม่น
อืม
โรคระบาดที่มากับน้ำ
ครับผม
ครับ
ก็คือเกี่ยวกับควายนะครับ
อืม
ลางเทื่อมันคือโลละ2 บาทบ่น้อย
<laughs> แล้วก็เพิ่นว่าอันท่วมฮอดสวนปาล์มสวนยางออกไปกรีด
ครับ
เออ
ยางก็บ่ได้
นี่
ครับ
นะครับ
เรื่องน้ำเรื่องฝนนี่อันตรายล่ะครับ
อันตรายอตร
อันตราย
ครับ
ยห
ก็ขอให้
อันตราย
ลุล่วงไปได้ด้วยดี
ครับ
ครับผม
นะครับ
ผม
มันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับมันสีมามันก็บ่บอกผู้ใดนะ
ครับ
ครับ
ครับแต่ว่าคู่มือนี่เครื่องมือมันทันสมัย
แม่น
ฮะ
ครับ
นะครับสิเกิดขึ้นสึนามิสิเกิดฝนตกเข้ารูล่วงหน้าแล้วเขาป้องกัน
ครับ
แม่น
ไว้ทันนะครับ
อืม
ครับ
ผู้ใดบ้านต่ำก็เก็บทีวีขึ้นถึงบ้านสูง
ครับ
<laughs> ทุกมื้อนี้เพิ่นมีเครื่องยกบ้านนะครับเฮ็ดให้บ้านสูงขึ้นนะครับมื้อนี้เฮาพักเบรกซะก่อน
ครับ ครับ
ครับ
แล้วข่อยสิเว้าเรื่องหมู่ข่อยไปเที่ยวแล้วถูกเจ้าของบาร์เบียร์กระทืบ
อืมอืม
อืม
ชาวต่างชาติที่เป็นฝรั่งแม่ยิงนี่ตอนแรกตั๋วเขาเด้ว่า
ครับ ครับ
ครับ
เท่านั้นเท่านี้เดี๋ยวพี่น้องจะเพิ่มเปิดบนนี้ผม
ครับ
ครับผม
สิขายหน้าคักๆเลยคสช.ทหารฟังไว้ครับเข้าไปเบิ่งด้วยนะครับเบรกสักครู่
ครับ เอียด